สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดสามแปด จุด ลดลงไปเล็กน้อย หนึ่งจุดห้าหนึ่ง จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเศษๆโดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ก็ช่วงแรกมีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาได้ก่อนที่จะ อ่อนตัวลงมาแล้วก็ลงมาอยู่ในแดนลบเนี่ยตลอดทั้งวันเลย โดยดัชนีนั้นก็มีกรอบในการขึ้นจำกัดเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย จุดไปได้ แล้วก็มีการอ่อนตัวกันลงมาจากแรงขายทำกำไร ซึ่งก็สังเกตได้ในช่วงระยะหลังสักประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมานี้ดัชนีเองก็ดูแล้วไม่ค่อยจะขยับไปไหนไกลเท่าไหร่ แต่ละวันเองก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยจุด สองจุดนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ปรับลงมาเนี่ยก็ไม่ถึง สอง จุดด้วยกัน ซึ่งก็ต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับว่าทางด้านของประเด็นอื่นๆที่จะเข้ามาหนุนตลาดนั้นจะช่วยผลักดันดัชนีขึ้นมาได้ต่อ หรือว่าจะทำให้ดัชนีนั้นมีการย่อตัวกันลงมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็ปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนั่นเอง ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นการปรับตัวลดลงมา ก็กดดันจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศที่ยังคงพุ่งสูงขึ้นอยู่ รวมถึงทางด้านของจำนวนผู้เสียชีวิตเองก็ยังมากอยู่ด้วย แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องของประเด็นความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนด้วย หลังจากที่ทางด้านของสหรัฐเองก็มีการขึ้นบัญชีดำ บริษัทจีน ในหลายบริษัท นั่นเอง แล้วก็ทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้ก็มีพบ ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยสิบหก รายด้วยกัน เขาเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ สิบห้า ราย แล้วก็เป็นผู้ที่ติดเชื้อในประเทศ หนึ่ง รายนั่นเอง โดยหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ห้า ลำดับแรกในวันนี้ก็ประกอบไปด้วย ปตท. บ้านปู ซี พี โอ KBank แล้วก็ ซี พี เอฟ ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวก ห้า ลำดับแรกในวันนี้ก็คือ ปตท. Delta ไอ วี แอล เอ็ม ที ซี แล้วก็ Stark ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบ ห้า ลำดับแรกในวันนี้ก็คือ เอ โอ ที บี บี แอล KBank ปตท.สผ.และก็เบนั่นเอง โดยกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นได้ในวันนี้ก็ประกอบไปด้วย กลุ่มเครื่องจักร นำโดยทางด้านของหุ้น Stark วันนี้บวกขึ้นมาได้แรงถึง เก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็หลังจากที่การประชุมผู้ถือหุ้นก็มีการอนุมัติในการรวมพาเป็นหุ้นละ หนึ่ง บาท แล้วก็มีการแจก Warrant ฟรีด้วยในอัตราส่วน สาม หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง Warrant ราคาใช้สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ ห้า บาทต่อหุ้น แล้วก็จะมีการระดมเงินมากันได้ประมาณ สองหมื่น ล้านบาท เพื่อที่จะเอาไปขยายธุรกิจเพิ่มเติม อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มการเงินก็นำโดยทางด้านของ อีออน วันนี้บวกเพิ่มขึ้นมาถึง สิบเอ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการประเมินว่าในช่วงของปลายปีนี้โดยเฉพาะเดือนธันวาคมก็มียอดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเพิ่มขึ้น อย่างมากเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วก็ยังมีการแสดงความมั่นใจว่าจะสามารถคุม เอ็น พี แอล ได้ไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ อีกหุ้นหนึ่งเป็นทางด้านของหุ้นอามานะก็บวกบวกขึ้นมาได้อีก เจ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็บวกต่อเนื่องกันเป็นวันที่สี่เขาให้แล้ว ก็ยังคงมีประเด็นเด่นจากเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการ โดยเฉพาะในไตรมาสที่สี่นั้นกำไรจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเป็นช่วงของ High Season มีความต้องการในการปล่อยสินเชื่อเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ มีทางด้านของลูกค้าที่มา refinance กับอามานะก็เพิ่มขึ้นมากด้วยเช่นกัน อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับเพิ่มขึ้นได้ก็เป็นทางด้านของกลุ่มปิโตรเคมีก็นำโดยทางด้านของ ไอ วี แอล บวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ยังคงหนุนมาจากสเปรดปิโตรเคมีที่ยังอยู่ในระดับสูงอยู่นั่นเอง ตามมาด้วยกลุ่มประกันก็คือหุ้น ที คิว เอ็ม บวกขึ้นมาได้ หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็คาดการณ์ว่างบ ไตรมาสสี่ นั้นจะเป็นช่วงของ High Season เพราะว่ามีการขยายฐานลูกค้าแล้วก็มีดีล เอ็ม แอนด์ เอ ในธุรกิจโบรกเกอร์ประกันภัยด้วยนั่นเอง อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มค้าปลีกนำโดยซิงเกอร์ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ แปดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็ทางด้านของหุ้นซิงเกอร์นั้นได้รับคัดเลือกเข้าดัชนี เอส เอส ในรอบ ครึ่งปีแรกของปีหน้านั่นเองนะครับ ก็การที่เข้าดัชนี เอส เอส ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ทางด้านของบรรดานักลงทุนนะครับทั้งต่างชาติแล้วก็กองทุนเนี่ยมีความมั่นใจกันมากขึ้นแล้วก็มาลงทุนใน หุ้นซิงเกอร์กันมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็อีกหุ้นหนึ่งเป็นทางด้านของหุ้น อาร์ เอส พี บวกขึ้นมาได้ หกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็คาดว่าผลประกอบการไตรมาสที่สี่นี้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องก็ได้แรงหนุนมาจากมาตรการภาครัฐโดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งนั่นเอง แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มพลังงาน นำโดยทางด้านของหุ้นบ้านปูบวกไปแรงมากถึง แปดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ได้แรงหนุนมาจากทางด้านของราคาถ่านหินแล้วก็ก๊าซธรรมชาติที่ ขึ้นแรง จากทางด้านของปัจจัยฤดูกาล แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยราคาถ่านหินในจีนเองก็มีการดีดตัวกันขึ้นมาเพราะว่าภาครัฐนั้นให้ลดการนำเข้านั่นเอง อีกหุ้นหนึ่งเป็นทางด้านของหุ้นพรามบวกขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็มีการแจ้งว่าบริษัทย่อยของพรามนั้นได้เข้าลงทุนในธุรกิจ โรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มซึ่งอยู่ในไต้หวัน อันนี้เนี่ยก็ลงทุนไป แปด โครงการด้วยกัน ก็รวมกำลังการผลิตอยู่ที่ แปด เมกะวัตต์ มูลค่ารวมกว่า สี่ร้อย ยี่สิบห้า ล้านบาท แล้วก็หุ้นปตท.วันนี้บวกขึ้นมาได้ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่มีการกำหนด การใช้สิทธิ์ซื้อหุ้น ไอ พี โอ ของหุ้น โอ อาร์ สัดส่วนอยู่ที่ เก้าสิบห้า หุ้นปตท.ต่อ หนึ่ง หุ้น โอ อาร์ นั่นเอง แล้วก็กลุ่มที่ปรับลดลงได้ในวันนี้ก็คือทางด้านของกลุ่มธนาคาร ก็มีทางด้านของหุ้น เบ ปรับลดลงไป สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ บี บี แอล ติดลบไป สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ KBank ติดลบไป สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็มี <coughs> แรงขายในหุ้นขนาดใหญ่ ก็กดดันทางด้านของหุ้นแบงก์ในวันนี้ให้มีการปรับตัวลดลงมา แล้วก็อีกกลุ่มนึงเป็นทางด้านของกลุ่มการแพทย์ มีทางด้านของ บี เอช ติดลบไป สองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส ติดลบไป หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ทางด้านของ บี ดี เอ็ม เอส นั้นมีการขาย Big Lot หุ้น บี เอช ออกมาหมดพอร์ตในวันนี้ก็เลยทำให้ราคาหุ้น บี เอช วันนี้ลงไป สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆด้วยกัน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มขนส่งก็คือ เอ เอ วี ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการขายกันออกมา เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้หุ้น เอ เอ วี ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาจากแรงเก็งกำไรนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ